พ่อวง
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันไหนมาค้นกูค้นกุ้มเลยคุณพ่อ
ดังไฟผิงครับ
หนาวเตี้ย
หนาวไหม
โอ้คนจอยเนาะครับ
คนจอยมันหนาว
อากาศมื้อนี้เป็นขมุกขมัว
ครับ
เอาบอกพี่น้องเนี่ยมื้อนี้วันที่เท่าไหร่พ่อวง
เอาเมื่อนี้วันที่เท่าไหร่หรือ
สองเจ็ดแล้วครับ
โอ้เสาเจ็ดดีครับ
ยี่สิบเจ็ด เอ่อตุลาแล้วครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ยี่สิบเจ็ดตุลา
มื้อนี้พ่อบุงมาจะเศร้า
มาแต่เช้ามาแต่ตีห้าครับ
บรรดาในห้อยกำลังนำของเขามื้อนี้พาพี่น้องมาใส่พ่อบุง
หนองขามครับ
หนองขามคอนสวรรค์ชัยภูมิตลาดเก่าแก่ได้ครับ
ครับ
แล้วก็ห่างกันไปอีกประมาณจากกิโลนึงก็เป็นตลาดที่ตลาดที่สองเนาะ
ครับ
อันนั้นพอดีเปิดประมาณจากสองโมงสามโมงครับหลังจากจบนี่ไปเปิดพุ่นต่อ
ครับ ครับ
พ่อบุงนี่อย่างมาครับ
ได้งัวมาตัวหนึ่งครับ
อยู่ใส่ที่ไหนครับ
อยู่ทั้งรถครับ
เอาคือบ่หลวงพ่อ
มันสนเขาไม่มากล้าลง
ไปไปเบิ้งนั่งปั่นไป
กำลังมันมาพอ
พ่อบุงคือเขาท่าที่อีหลาเนี่ย
ครับพอทายอยู่ผมมีตำหนิทีคนนี้อย่างครับ
โอ้เสียดายบ่เอาลงรถเนาะ
ลงมาได้ครับ ผมเรียนสู่กำลังไหวคนจอยเนาะ
โอ้ดึงว่าอ้วนไหมหรือมื้อนั้นแล้วอ่ะ
เออ
โอ้ผิดปกติเลยพ่อบุง
ครับ ครับ
เออลาตัวนี้ก็ที่ประมาณเห็นหน้าน้องหน่อยแล้วพ่อบุงเนาะ
เห็นหน้าน้องแล้วครับ
สีถือว่าผ่าน
ผ่านครับ
เนื้อหนังผ่าน
ผ่าน
ร้อยสามสิบขึ้น
ครับ
มองเปิดได้คุณพ่อ
เปิดที่หกขาร้อยครับ
สิบหกร้อยต่อได้นะพ่อบุงเนาะ
ครับ
ขาได้คุณพ่อเป็นในเล็บเล็บ
ขาเล็บก็เป็นอย่างนั้นครับ
อันนี้เป็นงัวไทยบ้านจริงนะพ่อ
วัดไทยบ้านครับเม็ดมีเงื้องหน่อยหนึงครับมันไม่มีปัญหาอะไรหรอก
ใส่ขาได้ขนาดน่ะเตี้ย
ขานานะครับ
อ๋อเป็นเรื่องปกติดอกซ้ำเนี่ย ย่างกินหญ้ากินค้ามันก็ที่ลดดอกเครื่องเป็นอะไรคุณพ่อเครื่องดำเด้อ
ดำครับเครื่องดำ
สิบหกห้าร้อยหมอพ่อบุง
ครับ
อ๋อต่อได้ต่อได้
เครื่องดำ ต่อได้ครับ
พ่อบุงมาเอาเบอร์มาก่อนจะพ่อย่างไปเอาเบอร์มา เอาเบอร์เบอร์เบอร์
เบอร์ดีครับ
ครับ
เบอร์ <coughs> ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์สองห้าหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ครับ
ไปส่งได้จากกิโลราคานี่คันแบบพี่น้องบ่ต่อเลยนะเอา
ก็ว่าเกิน สิบกิโลครับ
โอ้สิบกว่าโลเพิ่นก็มาจุงเอาซะแล้วเนาะ <laughs> ว่าอย่างก็ได้เนาะราคาสิบหกห้าร้อยแล้วไปส่งให้ได้สิบกิโล
เอาแล้วแต่มันจะจุง มันกังวานมันกันราคางวานแต่จี้มันเป็นสองสามหมื่นไปเลยล่ะ
มัน ไก่กับบ้านเจ้าผู้นั้นน่ะสิบกิโลมันใกล้กับบ้านเจ้าบ้านเจ้าไก่กว่าผู้นั้นละสิบกิโลนะ
ครับครับครับแต่มันว่ามันกันเนี่ยหนังดีเนาะกันมา
พ่อบุ้งมันหมันเด้อคุณพ่อเด้อ
ครับครับครับ
เอามันหมัน
ครับ
หน้าพ่อกลมเดี๋ยวแล้วมื้อนี้เจอพ่อกลมพ่อกลมมาดีจังมื้อเช้าเด้อคุณพ่อเด้อ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใส่ได้ไหนมาคุณพ่อ
นี่แม่เนี่ยครับ
มานำเสนอก่อนก่อนพี่น้องไทยบ้านที่ กำลังเลี้ยงดูที่ได้เอาไปเลี้ยงเนาะ
ครับ
แม่ลูกที่ไหนพ่อ
บ่อแม่เดียวครับ
อ๋อเดี๋ยวนัง เลี้ยงหูมันลืมพ่อได้อีหลานเนี่ยเนาะ
ครับ
ตอนนี้ท้องบอกพ่อคือเป็นองป้องที่ท้องเขา
อันนี้ซื้อเพิ่นมายังพันลูกครับ
อืม
อาจที่บ่ท้องหรอก
เอออันบ่ท้องก็ได้ใกล้ที่ขึ้นแล้วเนาะ
ครับ
ร้อยสามสิบพอได้อยู่พ่อกลมเท่าไหร่ครับ
แม่นี่อย่าว่าได้สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ด
ครับ
ถ้วน
ครับ
ต่อได้หน่อยนึงก็พอเนาะ
ครับต่อได้หน่อยหนึง
ลานี้แม่นของเขาบ่
บอกครับที่ครับแม่ลูกเหรอครับแม่ลูกผมครับเตี้ยงกันก็ได้ครับ
เออจากบาท
สามหมื่นสามครับ
ราคาหน้าไม้กับหลังไม้เท่ากัน
เฮ้ย
สามสิบสามที่พ่อว่าไงนะ
ครับสามหมื่นสามแม่ลูกครับลูกแม่
หน้าไม้หลังไม้เท่ากัน
ครับ
อ๋อลูกเป็นลูกสาวจากตัวแล้วเนี่ยคุณพ่อว่า
ครับ ตัวแรกครับตัวแรก
อ๋อลูกแรกร้อยสามสิบห้าขึ้นพอได้อยู่ได้ความยาวเนาะ
ครับ
สีถือว่าผ่านแม่เขาลูกก็ปะทุเนื้อหนังไหม
ครับ
ลูกบ้านๆหรือลูกยี่ห้อนะครับนะ
ลูกบ้านๆครับ
เออเลยน้ำนมนหลีเนาะเบิ่งแล้ว
น้ำนมดีครับอืม
สามสิบสามตัวที่สามจะได้ครับ
ตัวบนครับ
ก็ได้มาคุยกับเรา ไปพ่อได้พ่อกรมในอิหร่านเนี่ย
อีนั่นอยากได้สิบห้าครับ
ห้องเป่า
ทองเป้าครับ
เออผ่านจากตัวแล้วนะครับสอง
พันสองครับ
เบอร์แล้วเหรอ
ครับ
เบอร์แล้วบ่พ่อ
ครับมาแล้ว
มาเอาเบอร์มาได้พ่อกรม
ศูนย์เก้าสองหกเก้าหกสามสองหนึ่งสี่ครับ
พี่น้องอยากได้ตัวใดก็โทรหาพ่อกรมเลยครับเด้อพ่อกรมมันมาเด้อพ่อกรมเด้อขอบคุณหลายๆครับ
ครับโทรเลยครับ ครับ
นี่ตัวนึงของเราคุยกันเลยครับนะ อีหลานนี่บ่มั่นใจว่าท้องหรือบ่ท้องครับ เครื่องดำ พี่น้องก็เบิ่งว่าของหลาคิวมาจากเมืองพลเนาะเดินทางมาจากเมืองพลได้หลาน้อยมาตัวนึงใส่หูคนนั่นแหละ เป็นบ้านๆหรือว่ามียี่ห้อหลาน้อยตัวน่ะ
อั่น ซื้อมานำเพิ่นคือกันจ้ะมานำเพิ่น
อ่อนน้ำเข่าเนาะ อายุเราได้ครับ
ประมาณสิบสองเดือนจ้ะ
สิบสองเดือนอืม อ่าเอาถามแล้วมองว่ามองอยากได้
หม้องอยากได้ หม้องอยากได้สิบสองจ้า
ต่อได้
ต่อรองได้นิดหน่อยไม่รวมส่ง
เออ บ่ลบส่งแต่
บ่
ถ้าใกล้ๆส่งได้บ่สิบยี่สิบ
ใกล้ใกล้ส่งได้อยู่จ้า ใกล้ใกล้น่ะส่งได้อยู่
<laughs> แต่มีกี่คนเด้ แต่มีกี่คน
บ่มีเดะพี่ บ่มีตำหนิ
รับประกันเนาะ
รับประกันให้จ้า
เอ่อ
สากลธรรมดาเรา
เพื่อพี่น้องอย่าได้ไปเลี้ยงนะครับเด้อเนี่ยการของซื้อของขายเนาะก็อาจจะต่อรองกันเนี่ยเนาะเนาะเนาะหลายคิวเนาะมาเอาเบอร์มาเนี่ยมา
ศูนย์เก้าแปดเก้าสองหนึ่งห้าสามเจ็ดแปด
เต็มมาตัวเดียว
ได้มาตัวเดียวจ้ะ
อ่ะให้มันหมานได้หลายเด้อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หลาน้อยเลยครับนี่ เครื่องดำอีหลานี่เครื่องดำครับ
ชื่อช่องชื่อว่าหยัง
พอพี่น้องเราเบิ่งงัวงามเลยครับนะ
ครับครับ
ของแม่ลำดวนพ่อโพนจากเมืองพลมาคือพ่อถ้าคุณพ่อ
ครับ
อีหลานนี่แม่ร้อยห้าสิบหกสิบพุทธนี่เนาะ
พ้นแล้วนะครับ
เป็นสาวมันบ่พ่อ
สาวสาวครับ
อีหลานนี่ปี <laughs> ที่มีลูกครึ่งในบ่ไหนคือได้หูมาหนึ่งพ่อ
แมนมันลูกครึ่งละ
เนาะ แต่ว่าหัวนี่ที่โลดบ่พ่อว่า เฮ็ดมาแล้วเนาะเบิ่งแล้วอ่ะ แม่นบ่พ่อ
มันท่านเห็นบ่เห็นบ่เห็ดดอกมันนั่น
เฮ็ดหรือบ่เฮ็ด หรือโพซับนี่
มันหัวโพมันโพอยู่ไหม
เออ เนื้อหนังผ่านความยาวได้ร้อยหกสิบพุ่นละความสูงแล้วพ่อพ้นเท่าใดครับ
เปิดไว้สามสิบสองครับ
สามสอง
ครับ
รถท่านได้ขึ้นหรือยังพ่อ
ยังยังครับ
อ๋อสามสองงอเงงองามแล้วด้วยครับเนี่ยสามสองไปตัวที่สองพ่อไป ตัวที่สองเป็นสาวน้อยนางเหลืองนี่บอกครับ
ครับครับ
หลานตัวนี้ก็ดีมันปีกว่าแล้วนะพ่อเนาะพอหลานตัวนี้เป็นสาวเท่าใดพ่อสาวตัวเนี้ย
ครับ สาวตัวนี้ว่าหกพันมาหมื่นหกพันครับ
เอ๊ะท่านได้ขึ้นหรือยังมั้งเนี่ยพ่อ
ยังยังครับ
นี่ก็เป็นสาวหนึ่งหมื่นหกพันต่อได้ได้ครับด้วยนี่
เนี่ย ครับครับเอาได้อยู่
ไปตัวที่สามพ่อตัวเด้น้ำหัวโล้นบ่ครับมาคุณแม่เอาเบอร์มาเนี่ยคุณแม่
ครับตัวน้อย
ศูนย์แปดเจ็ดเก้าห้าสี่สามเจ็ดหนึ่งเก้า
พ่อพ้นไม่ลำดวน
สนใจติดต่อได้
มันมานได้แม่เด้อใส่หมวกแดงงามแท้มื้อน่ะพระพูดแต่มันมานเด้อ มันมาน
เออ
เราจะนี่เครื่องดำนะครับ อีกหนึ่งโคมเป็นแม่ลูกของพ่อพ้นแม่ลำดวน
ครับ
ป่าทุกคุณพ่อมาคือพ่อเท่ามันเจ้าได้แต่งัวเลี้ยงมางัวใหญ่มา
เลี้ยงงัวเลี้ยง
ปาดลูกไหมคุณพ่อ
ครับ
ลูกนี่แดงก็แม่อีก
ครับลูกบักช็อกโกแลตครับ
เอกสารมีสละเอกสารเห็นถืออยู่ว่ากันนะเอา
มีมีครับมีมีครับ
อ๋ออยู่กับแม่ลำดวนเออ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 
เอามาเออไปไว้ผมไว้ไว้หน้ารถแล้ว
ครับครับเดี๋ยวจะขอเบิ้งแล้ว
ครับ
พ่อจากตัวเราพันลูกแม่เขาวะ
มันสิตัวลูกแรกนะครับเนี่ย
มันเป็นงัวใหญ่เนาะ
ครับ
งัวใหญ่อีหลานนี่ก็
มีบักไงสูงท่วมหัวผม
สูงถ่วมหัวเล้าเราก็ได้ความยาวพร้อม
ครับ สดสดดีครับ
ร้อยหกสิบล้านในลาตัวนะ
ครับ
พ่อพ้นว่าจะได้สองตัวนะครับแม่ลูกอ่ะ
แม่ลูกว่าสามเจ็ดครับสามหมื่นเจ็ดพันครับครับคุยได้คุยได้ครับครับ
สามเจ็ด ตอนนี้นะพ่อเนาะ กลับคันบ่ไก่ส่งให้เลยครับเด้อเนี่ยสามสิบเจ็ดสามหมื่นเจ็ดพันที่ได้ขอเบอร์แม่ลำดวน
ครับ ครับ
ตำหนิติคนได้พ่อ
ฮะ
ตำหนิติคน
ประกันให้ตำหนิติ
อ๋อเรารับประกันครับ หัวใหญ่ได้ครับเนี่ย
อย่างใหญ่อย่างใหญ่เลย
หัวใหญ่
สามหมื่นเจ็ดพันสาม
โอ้ลูกแม่แดงดีนะคุณพ่อเนาะพ่อ
เจ็ด
ลูกอยู่อยู่เนี่ยหนังอะ
ครับ
ลูกนี่ถ้าพ่อสองเดือนหมดแล้วครับนะ
ประมาณนั่นละสองเดือนกว่าๆนี่นะ
เนาะ หัวใหญ่แดงก็แม่อีกครับ
แดงใจวาย
พ่อพูดมันมานะคุณพ่อเด้อมันมัน
สีแต่มันแดงโคตรลูกมันน่ะ
<laughs>
แดงเพียแม่เหลียแม่แท้
แดงเพื่อแม่ ที่พอสมนึกมาเยี่ยมพี่น้องสวัสดีครับผมทั้งคอนสวรรค์
ครับสวัสดีครับ
ได้มาสองชุดนะครับเนาะ
ครับสองคน
อันนี้คือลาตัวขาวๆนี่ใส่แม่เขาอ่ะ
แม่เขาเท่าๆนั้น
อ๋อแม่เขาตัวนังม้อมตัวเท่าๆนั่น นี่ก็ดีมาจากเท่าไหร่สี่เดือนห้าเดือน
ที่หาเดือนเลยครับ
คือเขาทาเท่าละเนาะเนี่ยหนังเนาะอ้อมล้อมอยู่
ครับเนื้อหนังดีแม่เท่าๆให้ลูกดีคน
พอเท่าไหร่แม่ลูก
แม่ลูกเปิดไว้สิบแปดห้าร้อยครับเนี่ย
สิบแปดห้าร้อย
ครับ
ลูกสี่แล้วบ่ครับนั่น
ลูกสี่ลูกหาแล้ว
เนาะตอนนี้ท้องเป่าอยู่เบิ่งแล้วครับ
ครับ
อ่ะอีกตัวนึงแดงๆนี่ครับ
ตัวนี้เปิดไปสองหมื่นครับเนี่ย
สองหมื่นจากตัวแล้วเนาะลูกนะครับ
ลูกสองตัวนี้ครับ
อืมตอนนี้ท้องว่างอยู่เลยครับนั่นน่ะ
ท้องว่างท้องว่าง
บ่มีหม่องตำหนิติคนตรงเนาะ
ไม่มีตำหนิสีข้นดอก
คันตีก็ตีว่ามันแดงพอเตี่ย
ครับเดี๋ยวแดงซ้ำโพด
แดงพอ
ลูกดื้อไรลูกเลี้ยนหนี
เออ อันนี้ก็บ้านๆเลยครับเนี่ย
บ้าน
พอเบอร์มาเลยครับมา
ศูนย์แปดสามเจ็ดเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดเก้าสี่
มันมันได้พอเด้อ
ครับผม
มันมัน เอาพ่อจวบต่อรอสวัสดีครับได้ยังมาคุณพ่อ
ผมมาสีเสียมาหารอเบิ้งบ่ได้หยัง
เออเอา
ไปเลี้ยงรถครับเนี่ยไปเลี้ยงหลายงวดเนี่ย
ลูกเป็นลูกสาวด้วยครับเนี่ยแดงๆนี่แม่ก็แดงลูกก็แดงลูกเป็นลูกสาว ส่วนนี้อีหลาอีสีมุนๆตัวนี้ลูกขาว ก็เบิ่งล่ะงามจากเดินทางมาจากบัวใหญ่ของห้อยนี้นะครับนะมันคือโพธิ์สลัดสีแล้วอะครับ ผิวพรรณก็เหลี่ยมดีแต่หื้ออีหลาเนี่ยห้อยนี้จากเดือนแล้วครับเนี่ย
เมื่อปีกว่าแล้วจ้ะ
เสียดายว่าบ่ได้เฮ็ดเขาเนาะ
จ้ะ
ว่าเท่าไหร่ที่ไหนครับลาน้อยตัวเนี่ย
หมื่นสามพันห้า
ต่อได้ ครับตั้มมีกี่คนนะครับห้อยนี้ ตั้มมีกี่คนด้วยครับ
มีหยัง
บ่มีดอกว่าตำเนีย
บ่มีค่ะ
เอ่อ หนึ่งหมื่นสามพันห้าลาน้อยสองตัวนี้ทั้งรถนี้ได้ครับว่างไหนที่นะ
เมื่อหน่อยงามคู่นี่เปิดไว้ ถ้าแยกกับตัวละเจ็ดพันหาถ้าคู่หนึ่งตัวละเจ็ดพัน
เป็นสาวหรือสองตัว
ค่ะ
เพราะปันแฝดนะครับเนาะ
ค่ะ
ใส่เมาเราเพิ่งรู้เพิ่นนะ
หมื่นสี่ค่ะสองตัว
ครับ ที่นี่ราคานี่คันบ่ไก่ส่งให้พี่น้องเลยเนาะ
ค่ะ
ครับต่อรองได้เลยครับ
ราคาก็คุยได้แน่อยู่จ้ะ
ครับ รับประกันพร้อม
บ่มีตำหนิจ้ะ
ครับห้อยนี้ขอเบอร์ครับ
ศูนย์แปดหกหนึ่งหกศูนย์แปดหกหนึ่งศูนย์ค่ะ
พี่น้องอย่าได้ไปเลี้ยงไปโทรหาห้อยนี้
ค่ะ
มันหมานเลยครับเด้อขอบคุณหลายๆ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนี้เครื่องดำนะครับหลานน้อยตัวนะ สีสันเข้าทางเราอยู่ พอพี่น้องก็เบิ่งว่าเลี้ยงของนายห้อยพะโลจากเมืองพลในห้างพะโลก็คือโพดเท่าล่ะไอ้หนุ่มเนี่ยหัวโล้นยังดี
ต่อครับเป็นลูก
เอานำเสนอเลยครับก็เป็นลูกชายผู้ใด
ตัวนี้เป็นลูกชายที่โกสองล้านนี่ครับ
อายุเราได้เสีย
อายุสองปีพอดีครับ
สัดส่วนด้วยครับ
สัดส่วนท้ายนี่สูง ร้อยห้าสิบเจ็ดครับ
อืม
นิสัยดีเชื่องครับกำลังกำลังกำลังเสื่องครับ
กำลัง กำลังฝึกเตี่ย
แต่ว่าท่านได้เก่งครับแต่เสื่องได้แล้วครับเสื่องได้ห้าหกตัวแล้วครับ
เป็นยังไงกอดแม่นยังไงแล้วครับ
พอด ยับดีอยู่ครับแต่ว่ากันคือกันว่าแม่นิ่งครับบ่เกินยี่สิบนาทีก็ได้ครับ
แล้ว อ๋อ นี่นิสัยด้วยครับนิสัย
นิสัยดีเขาว่าเมียก็เชื่องครับว่าเป็นยังครับ
พูดถึงหนอกกระจับดีเนาะห้อยพะโลเนาะหนอก
รอกระจับ
หัวนี่ที่แม่นธรรมชาติมาบ่ครับนะเป็นจังได
ปีเป็นกวดครับ
ธรรมชาติบ่เสียหัว
โลนท้ำครับโลนท้ำเขาครับ
อ๋อหล่นเฮ็ดอ่ะมองว่าครับ
ตัวนี้เปิดไว้สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยครับบาทครับ
ราคานี่ราคา
ส่งฟรีร้อยกิโลครับ
อ่าต่อได้น้อยเล็กบ้างเล็กน้อยนะครับเด้อ
ครับผมต่อได้ครับต่อได้
อ่าที่ได้เบิ่งรายละเอียดหนังหนังนั่นแม่หอป่ะน่ะหนังใหญ่น่ะ ไม่ใหญ่น่ะครับแม่นบ่
ยายนี่กับแมนครับคุณยาย
อ๋อคุณยายนี่ก็แม่นคุณยายที่พานลูกพานหลานจากตัวแล้วเนาะคุณยาย
คุณยายนี่น่ะจะได้ลูก บ่ต่ำก็หาตัวดอกครับ
ตอนนี้ได้ครับท้องเขาคือจังได
ตอนนี้ท้องเนี่ยครับเป็นคุณยายท้อง
อ๋อท้องอยู่อีกเออเท่าไหร่เสีย
เก้าพันห้าร้อยครับ
เก้าพันห้าร้อยต่อได้เลยครับเด้อ
เก้าพันห้าร้อยบาทต่อได้นิดหน่อยนิดๆครับราคา
จาก ร้อยกิโลถอยเนาะราคานี้เนาะ
ครับผม
บ่สูงหลายเด้อครับเด้อคันไก่อะไรก็ขอค่าน้ำมันเนาะเสียเนาะ
ครับ ครับผม ครับ
เบิดยังครับ
นะครับเนี่ยสาวนั่งสาวครับ
ไป ผมค่อยได้ขอเบอร์แล้วก็มาเก็บรายละเอียดนำเราครับ
หัวโล้นครับ
อืม เขาจะ
เป็นสาวไก่ผส้มแล้วล่ะครับราคา
โอ
ไก่เนื้อเนี่ยครับ
เนี่ยว่าเจ้ หัวโล้นยังดีสีก็พอได้ยินเนาะเสียเนาะ
ครับผม
ร้อยเท่าใดร้อย
น่าจะ
สามสิบห้าบวก
ร้อยสามหาได้ครับประมาณนี้ครับ
ไม่พอรู้ถามเลยมองว่า
ครับตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นสามพันบาทครับส่งฟรีร้อยกิโลคือกันครับ
ต้อง อ๋อเขาจะมีอาการขึ้นแล้วบ่ครับนะ
ยังครับยังเจ้าของเดิมเหมือนว่ามันท่านได้เป็นสัตว์จะเคลียร์ครับ
อ๋อแสดงว่าเป็นสาวน้อยอยู่เนาะ
ครับเป็นสาวไก่เพาะทับเพาะเสื่องเหรอครับ
พ่อพลขอเบอร์ไว้นะครับมา
ศูนย์หกห้าสามสามเจ็ดสองห้าห้าหกครับ
พ่อพลหมานี่ครับเด้อ
ครับผมขอบคุณครับ
พี่น้องมักตัวใดค่อยโทรหาเราเด้อครับเด้อเนี่ยเราได้มาสามตัวอันนี้สาวหัวโล้น ได้ทั้งควายทั้งงัวงามมาเด้อมื้อเนี่ยครับอันนี้เป็นทั้งหนุ่มทั้งสาวตินะสองตัวน่ะ
ครับ
เออเขาที่ยกยกแพ็คแล้วบ่น่ะสองตัวนะครับ
ยกแพ็คครับ
ว่างได้เสียตอกสองตัวน่ะ
ว่าสามสิบสามครับ
สามสิบสาม
ครับ
สามสิบสามครับอืม อ้อมล้อมของเราดีอยู่ดอกต่อเอาครับราคานี้แหละครับเปิดดอกเดี๋ยวค่อยเก็บรายละเอียดว่าเสร็จตอกไปเบิ่งงัวใหญ่ก่อนปะ เป็นลูกบ้านๆดีครับนะสองตัวนะเออสามสิบสามก็ตกตัวละสิบกว่า
ครับครับ ครับ
ไปเบิ่งงัวใหญ่ดู งัวใหญ่ เขาคือโพดเท่านั้นนะลาเดี๋ยวนี้แม่ป๊า
โอ้ลูกงามเท่าเลยครับ
ด ลูกเราไปใส่นะครับ
ลูกมันยกเขาเอาไว้เลย
โอ้เพิ่นบ่ให้มาแต่
ครับ
ป๊าดเสียตอกเก็บตัวละพันลูกอ่ะ
ลูกสองตัว
ลูกสองตัวตัวนี้ยังบ่ท้องนะครับนั่นน่ะเป็นงัวใหญ่เสียตอกให้ถามแน่ใหญ่สิเรากินกินเก่งกินหลายบ่ให้ถามก่อนเด้อ
ครับยังมาทำท้อง โอ้ยกินกินเจ้งครับกินยาเจ้งครับ
เบิ่งแต่เนื้อหนังเราเนาะ
ครับ
<laughs> ตัว
โอ้พร้อมครับ
นิสัยดีว่าติ ไอ้เป็นเชือกเป็นเมาไอ้ได้ส่วนเขาบ่หรือว่าใส่เมาก็ได้แล้ว
เป็นเมาครับ
ใส่เมาเลยครับนั่นน่ะ โอ้หูยังระไว้เลยเอามองว่าเสียต๊อก
สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าราคานี่ล้มทรงนะครับร้อยร้อยกิโลถอยเนาะราคานี่เนาะกันบ่ต่อ
รวมตรง ครับครับ ขันบักต่อส่งได้ครับ
มาเสียต๊อกเอาเบอร์มาครับมา
ศูนย์หกห้าครับ สองห้าสองห้าหนึ่งสามสองครับ
พี่น้องอยากได้งัวใหญ่ได้ครับเนี่ยไปไว้ในคอก
นี่ว่าเล่
อยากได้เล่ใหญ่ไว้ในคอกค่อยโทรหาห้อยตอก มันหลายกิโลอยู่บ่น่ะเสียตอกน้ำหนักแล้วอ่ะ
ครับ ได้ไหมครับ อย่าเจ๊งก็มันฟ้องลูกมันจะซื้อ
อืม เล่ใหญ่คุณพ่อ เอาไปเลี้ยงหญ้านี่แปลนดีไปยังเลยนะ
ลูกมัน
ซ้ำเชียงกัดหญ้าพอแล้วเนาะเอาไปปล่อยไว้เนาะ
ถ้ามันห่วงลูกมันจะซื้อเลยเนี่ย
อืม
มันบ่ห่วงลูกมันกินผักอยู่เด้ว่าเป็น เจ้าเล่ห์ครับ
เล่ลูกผสม ผสมแน่บ่ครับ หรือล้วนเลย
ครับมันนี่เป็นลูกผสมล่ะ ครับ
มันลูกผสม
นี่เป็นลูกผสมล่ะเพราะมันเล่แท้
มันไม่ลูกติดเหรอ
ลูกมันเป็นว่าไงครับ
มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้บรรดาในห้อยที่น้ำของเขากับงัวเลี้ยงนะครับงัวเลี้ยงที่น้ำอยู่ หลายคนมาหาซื้องัวขุนงัวเนื้อ วันนี้งัวขุนงัวเนื้ออยากหาซื้อ ยากเนี่ยเพราะว่าของบ่หลายแต่ว่างัวเลี้ยงเขาหลายแต่ก็จะซื้อขายกันได้ครับเพื่อพี่น้องอย่าได้เบิ่งบรรยากาศการซื้อขายอยากเช็คราคางัวราคาควายก็เพิ่นเปิดทุกวันจันทร์เลยครับวันจันทร์มีสองหม่องหม่องนี้มีหม่องเก่าหม่องแก่เลยกันไปนี่ประมาณสักหนึ่งกิโลก็เป็นหม่องที่สองตอนนี้บรรดาในห้อยเพื่อนคนได้ขายแล้ว ก็เริ่มออกไปตลาดสองกันต่อครับ เดี๋ยวมื้อนี้เอาไว้สักนิดนะครับ ก่อนลาก็ฝากกดติดตามช่องพันเก้าร้อยแปดทุกแพลตฟอร์มนะครับว่าได้เป็นทาง YouTube ทาง Facebook แล้วก็ทาง TikTok นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นัดหน้านะครับสำหรับนัดนี้ สวัสดีครับ